สามหกสามเจ็ดเริ่มเปลี่ยนแปลงเลย วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงนาแล้วก็ถูกน้ำท่วม ป่าที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ถูกท่วมเป็นบางส่วนบางส่วนสภาพบ่อนเฮาไปหากินลักษณะหาง่ายกบบ่หาง่ายหอยบ่ อ่ะน้องที่เฮาว่าไปตึกแหได้บ่ไปซักซุ่มได้กะบ่สามารถไปเฮ็ดได้ถูกน้ำขังลึก น้องที่ลึกก็ไม่สามารถลงได้ สำหรับเฮาที่บ่ได้คัดค้านก็เพราะว่าฟังเขาเว้าก็คือมีแต่แนวดีๆในลักษณะว่าสิฟางฟ้ายางให้เขาก็บอกว่าจะเก็บลมเข้าในช่วงฤดูน้ำลดจะปล่อยน้ำลมออก ตอนเวลาน้ำหลากก็คือจะกักเก็บน้ำแต่ช่วงฤดูแล้ง จากน้ำหลากมากก็จะปล่อยลมให้น้ำไหลไปได้ตามปกติอันนี้คือข้อมูลที่เขาให้ ว่าเขาจะเฮ็ดฝายางรัฐกลับไปเปลี่ยนโครงการโดยไทบ้านบ่ฮู้เปลี่ยนโครงการก็คือจากว่าสิสร้างฝายางก็กลายเป็นเขื่อนคอนกรีตขนาดใหญ่
บ่มีคนว่าอยากได้เขื่อนอยากได้นั่นอยากได้นี่เพียงแต่มาก่อนจะสร้างเขื่อนกรมพัฒน์เข้ามาเนี่ยมาคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอปตกรรมการหมู่บ้านบ่ได้ประชาวิจารณ์บ่ได้เฮ็ดหยังมาคุยกันแล้วก็คุยกันแบบเห็นด้วยกันบ่กี่คนจังซี่แค่ผู้นำก็สามารถ มาสร้างบ่ได้บอกถึงที่มาที่ไปของโครงการ ว่าเขื่อนตัวนี้จะสร้างเขื่อน คอนกรีตเด้อได้รับโครงการมาจากโครงการโขงชีมูลอีหยังจังซี่ราษฎรบ่เคยฮู้เรื่องจังซี่
ก็เลยมีการเขียนไว้กลุ่มเล็กๆเพื่อยืนยันว่าเจ้าเฮ็ด ผิดรูปแบบ เจ้าเฮ็ดผิดในกรณีที่มาให้ความรู้กับไทบ้านว่าสิเฮ็ดฝายาง ก็มีการยื่นหนังสือต่ออำเภอยื่นหนังสือต่อผู้ว่า แค่นั้น
ไปเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องสิทธิเจ้าของที่ดินทำกิน นะครับบ่ได้ไปคิดว่าจะไปอยากได้เงินได้ทองดอก อยากได้ที่ดินทำกินเจ้าของอยู่ให้เปิดน้ำออกให้เอาเขื่อนหนี เนี่ยข้อเรียกร้องของไทบ้าน เขื่อนเนี่ยทำลายวัฒนธรรมทำลายป่าถ้ำทำลายที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำลายแหล่งทำมาหากินเกษตร ที่เจ็บพักหักพื้นไทบ้านเรียกร้อง ออกไปใส่สิทธิเจ้าของตามเนี่ยแต่รัฐก็บ่ได้ บ่ได้ใส่ใจจะมาแก้ไขหยัง มันเทียบกันบ่ได้อีหลี ถ้าที่ดินยังอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่า ชีวิตผมก็ บ่น่าจะเป็นจังซี่ เพราะที่ดินผมอยู่ในป่าท่ามนี่ผมมีที่ดินแล้วประมาณห้าสิบไร่สองที ที่ที่มันหายไปห้าสิบกว่าไร่ท่านผมมีอยู่ซุมื้อนี่ผมมีที่ดินห้าสิบไร่ผมผมเชื่อมั่นว่าชีวิตผมดีกว่าผมได้เงินล้านกว่าบาทถ้าบ่มีเขื่อน ที่ดินยังอยู่ผมเชื่อมั่นว่าที่ดินห้าสิบไร่ของผมเนี่ย ผมเลี้ยงลูกอาจจะหากินกับที่ดินห้าสิบไร่ผมเนี่ยได้ดีกว่านี้ แล้วก็เป็นคนมีที่ดินณปัจจุบันนี้เป็นคนบ่มีที่ดินรัฐเนี่ยวิธีคิดของเขาเขาคิดแบบว่าพัฒนาแหล่งน้ำใหญ่ๆเนี่ยคิดว่าราษฎรได้ประโยชน์แท้ที่จริงแล้วมันบ่แม่นเนาะอีหลีแล้วการบริหารจัดการน้ำเนี่ยขนาดเล็กเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพมากกว่าการไปสร้างเขื่อนเสียงบประมาณ หลายๆพันล้านซึ่งคนได้รับผลกระทบกับมากมายที่ผ่านมาราศีสไลด์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีเนี่ยแห่งเป็นไห้กว่าเก่าหลายคนเสียที่ดินก็บ่ได้ที่ดินคืนต้องพัดเพพเนจรอพยพแรงงานไปหารับจ้างต่างถิ่นอยู่กรุงเทพกลับมาบ้านก็เป็นผู้ตกงานมาเนี่ยบ่มีอาชีพเนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีที่ทำกินอยู่แล้วมันก็เลยให้ได้เห็นว่าโครงการรัฐเนี่ยควรจะทบทวนการสร้างเขื่อนเนี่ยบ่ควรมีในประเทศไทยด้วยซ้ำไป